ค่ะโรงแรมที่เราพักอยู่ตรงโน้นค่ะ อยู่โรงแรมนี้เลยนะคะ
Upp.
ลูกชายนอนตรงนี้ วันนี้แหละ
Ingenting här inne. Nu åker vi ner då.
อุ้ย อุ้ย นางดีใจเกินนะ นี้เราก็มา เมือง Stockholm กันค่ะ วันนี้เรามาทำธุระที่เมือง Stockholm นะคะ ก็เลย วันนี้ก็มาเปิด vlog ที่ Stockholm กันเลยค่ะ วันนี้ สาวเหนือก็จะทำ vlog ว่าสาวเหนือมาทำอะไรที่ Stockholm แล้วก็จะพาเดินเล่นในเมือง Stockholm นะคะ ไม่ได้มาสั่งอาหาร เวียดนามกันค่ะ Good morning ค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ วันนี้ก็มาทานอาหารเช้ากันค่ะ ก็เป็นวันที่2นะคะที่มา Stockholm นะคะ นี่ก็เป็นห้องอาหารนะคะ เรากินไข่กับน้ำส้ม ฮัลโหล สวัสดีเจ้า สวัสดีวันอังคารนะคะ ที่เมือง Stockholm อีกแล้วค่ะ วันนี้ก็ สาวเหนือก็มาทำธุระที่ Stockholm นะคะ วันนี้มาทำพาสปอร์ตลูกชายนั่นเองนะคะ วันนี้ไปต่อพาสปอร์ตนะคะ อากาศดีมากๆเลยค่ะที่เมือง Stockholm นะคะ
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with
ค่ะ เดี๋ยวนี้เราก็ทำธุระเสร็จแล้วนะคะ ไปต่อพาสปอร์ตลูกชายนั่นเองนะคะ ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็มาเดินเล่นใน ตรงสวนสาธารณะตรงข้ามกับ สถานทูตไทยเลยค่ะ สวยงามมากๆเลยร่มรื่นแล้วก็ มีต้นไม้เรียงเต็มไปหมดเลยค่ะ ค่ะ สวนสาธารณะนี้นะคะ ชื่อว่า Humlegården นะคะ นี่วิวสวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราตรงนี้มีร้านกาแฟด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปสั่งกาแฟกันค่ะ ร้านกาแฟน่ารักน่ารักนะคะ อยู่ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองไปสั่งกาแฟค่ะ ร้านกาแฟจะอยู่ตรงนู้นนะคะ ดูดิ ไปสั่ง นะคะ เราก็ได้สั่งกาแฟลาเต้นะคะ น่ารักดีค่ะ แล้วก็บรรยากาศสวนสาธารณะด้วยนะคะ วันนี้อากาศดีมากๆเลยนะคะ มีแดดด้วย กาแฟลาเต้ นะคะ อันนี้เสื้อของ H&M นะคะ แล้วก็เสื้อข้างในของ H&M เหมือนกันนะคะ กางเกงก็ H&M นะคะ รองเท้าเป็นของ Nike ค่ะ ค่ะ วันนี้ก็ขอปิด vlog เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปวิดีโอนี้อยากให้สาวเหนือทำ vlog บ่อยๆนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้กับสาวเหนือในสวีเดนนะคะ บ๊ายบายนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ